ที่พรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้ป้ารัตน์แค่มาจะบอกเฉยๆนะคะ ว่าที่นี่นะคะตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ นครนายกเป็นเมืองมรดกธรรมชาตินะคะ จะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบการทำบ้านสวนเกษตรนะคะ อยากได้ที่อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการที่เรามาทำบ้านสวนเกษตรได้ ไม่ไกลจากจปรเลยค่ะ แค่ 2 กิโลเท่านั้นเองจากจปรนะคะ เข้าจากสุวรรณศรมาประมาณ 1 กิโล ถือว่าตอบโจทย์ในการทำบ้านสวนถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ เป็นโครงการจัดสรรเก่าสมัยก่อน แต่ตรงนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้จากหลักหมุดที่มีเป๊ปซี่นะคะ ถมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถมไว้เรียบร้อยพร้อมกับต้นมะม่วงสวนมะม่วงทั้งหมด 50 กว่าต้นค่ะ แล้ว แนวกอไผ่นะคะ แนวกอไผ่ล้อมรอบเลยค่ะ ต้นยางสูงตระหง่านนะคะ2ต้น พร้อมต้นสักเงินสักทองอยู่ข้างหน้าบ้านนะ อันนี้ถือว่าฮวงจุ้ยดีมาก ท่านใดที่สนใจนะคะ ที่ดินตรงนี้ถมเรียบร้อยแล้ว ถมมานานแล้วด้วยค่ะทำให้เราเป็นมุมที่เราสามารถสร้างโอโซนกับปอดเราได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งต้นยาง2ต้นนี้เราพูดตรงๆเลยนะคะ ถ้าซื้อเวลาเราถือว่าเราต้อง ปลูกเป็น10 ปี แต่มาที่นี่ไม่ต้องซื้อเวลาเลยค่ะ เนื้อที่ตรงนี้จะบอกแล้วก็คือมันจะมี4โฉนดนะคะ4รวมแล้วทั้งหลายก็คือจะรวมทั้งหมด2ไร่ค่ะ เราเสนอขายนะคะ ไร่ละ 890,000 ค่ะ จะเอา1ไร่ก็ได้ค่ะ หรือจะรวมกันเลยก็ได้ แต่ถ้าจะเอา2งานด้านหน้า ถือว่าด้านหลังก็จะไม่มีทางเข้าเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ1ไร่จะสวยงามมาก เราสร้างหน้ากว้าง1ไร่ก็ประมาณ28ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ ขับรถเข้ามาก็เลี้ยวเข้าได้เลยค่ะ ที่พรหมณีนี้นะคะ อยู่ใกล้ตัวเมือง อยู่ใกล้จปร แหล่งอุตสาหกรรมแหล่งที่เจริญนะคะ แล้วก็มีตลาดข้างหน้าด้วยค่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรหาป้ารัตน์ได้นะคะ 0841323282 ขอรายละเอียดขอพิกัดป้ารัตน์ยินดีค่ะ แล้วไว้เจอทริปหน้ากับป้ารัตน์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะ ไปส่ง ฮะ อืม ไปดูที่ตำรวจ ข้างในนั่นแหละภาษา ข้างในที่ติดแปลงอะไรไปตลาด